เป็นวันเกิดลุงแฟมเอนะครับสวัสดีครับแฟมและนี่ก็คือครอบครัวครับมาแล้วโอ้ <c oughs> อีนี่คือฟ้าแล้วก็ภาษาแล้วก็นั่นเด็กกับพี่จิ๊บนะครับตอนนี้ก็ฟ้าผ่าด้วย <c oughs> ตอนนี้ก็ฟ้าผ่าด้วยนะครับ <c oughs> <c oughs> Day, happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy to birthday, happy birthday you <laughs> à ไมพอให้พ่อเลยเป็นหัวอ้ายไม่เยอแล้วพอ เอาแล้วขอยพ่อนไกอดเก้บาลือเอลงแฟมนีเร็วเคยอไป้อลงแฟมนีือไปพอน้องแฟมหน่อยเชิญเลยค่ะไปองแฟมเอาไมพูดเชิญเลยค่ะ บอกพ่อมึงเองว่าเนี่ยกระต่ายนะมีกวาสุขอ๋อสุขภาพแข็งแรงด้วยลูกขอบคุณครับเย้ปาเฝาเอันสองใครจะกินกับนี่ เราช่วยบอกนะครับว่าช่วยบอกนะครับว่าฝากกดติดตามด้วยอ้าวช่วยบอกนะครับ <c oughs>